อัปเดตหน้างานล่าสุดครับ ไปทางยอมแล้วครับ มันลมหลาย ทั้งล่างนี่ลมแห้งครับพี่น้องทั้งถึงนี่บ่ปานใดครับ กำลังประชุมกันอยู่ว่าสิ เอาไมโครมาซอยหรือว่าสิทิ่มไปล้างเกี่ยวเขาแล้วนะครับ แต่ละคนได้แต่แผลนะครับผม ใกล้ๆก็ไม่ตีตามาสั่น
คัน บ่คันคันจ๋อคันว่าสิจ๋อคันมันไต่ คันแค่นั้นไปได้เมื่อเมื่อเมื่อออกมาไว้ก็สิให้ได้ก็สิให้อยู่
บ่ได้เข้าย่างเข้ากันง่าย
แต่ว่าบอง
มันก็คือเก่าเลยล่างวัดตั้งเทือนบ่ได้วัดซื้อหันเลย
สิว่าแนวได้สิ
นี่มันวัดนั่นเลยสิก็ มันวัดน้ำหนักน้ำหยังน้ำเนี่ยเลย
บ่หลักตัวนี้บ่เกี่ยวดอกคันมีใบหัวถ่ายหัวถ่ายโลด
แม่นตัวนี้มันสิเป็นสมประกอบ
มันคือเก่าตั้งแต่นั่นนี่นะ
บ่ละ
ออกได้อยืนแล้วก็ต้องมาสอบเขตล่างวัดนี่ละ มันก็ต้องแปลนก่อนคือว่าหั่นน่ะ หกขนาดครับพี่น้อง ก็สิเอาซ้ำเฮ็ดได้นะครับเงินก็ได้ เงินว่าสิเบิกก่อน หามามึง แปดแปดเดซิลี บุย จังเบอร์ หลังจาก บูกันมาสองวันวันครึ่งไหม โอ้ ขากรถอาจารย์ต่อมอีกครับ ใครแต่หลังคาเรามันทนใหม่ทน ไหล อันนี้ว่ามีแผลครับกับเวทเขียว ใครอยู่ ใหม่ก็ลมใส่ของผมเหมือนกันแหละแต่ว่าบ่ถือ ใครอยู่ ลมใส่หลังคาแต่หลังคาพอแตก โอ้
คนสวย ไปใช้ก็สวยเนาะคนสวย
ออกดังฮอนฮอนเนาะ ไปสวยว่านก็ยางหัว นี่ก็หัวบุบ
หาเฮ็ดให้พี่ได้น้องเฮ็ดให้พี่ได้มันคือเก่าเด้อ
เบิ่งที่ไหนครับพี่น้อง
ผู้ชายพุ่น คืออันนี้คือ มองพัก น้ำ
อืม
อืมคือว่าเครื่องมันร้อนเฮาก็เอาน้ำเทลงมันก็เย็นเร็ว
ลมอย่างรุนแรง เย็นขึ้น จับไป
คอนโทรลสี่ คอนโทรลสี่
เอามาถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน ผลงานการแสดงประมาณสี่ห้าไร่นี่แหละครับ ปลาประมาณสิบกว่าไร่ นะครับจานเหลื่อมกำลังคุยกับเจ้าของไร่เพิ่นอยู่
ไล่ได้
ห้าไร่หกไร่ประมาณนี้แหละครับผม
อ่าไอ้หกไล่ได้
ถ้าแม่นว่าเขาแล้วผมจั่งมาเฮ็ดอีกจั่งซี้ได้อยู่ตั่วนะครับ
บู๊ยไม่ มีแต่กกสาดได้ไปเฮ็ดถ่านขนาดพี่น้อง อ่าก็เปิดเป็นใจครับแต่ว่าพื้นที่มัน อิ่มน้ำดินอิ่มน้ำไปต่อบ่ได้ คือคันดันเข้าไปนี่มีแต่ลมอย่างเดียวเลยครับ ติดกันอยู่ระเนระนาดเลย
อยากได้ค่าน้ำมันจัก สองสามหมื่นนี่ได้อยู่บ่ครับ ครับ ถ้ามันแล้วถ้ามันแล้วก็จั่งว่ากันใหม่เฮียสะดวกจั่งใดก็แล้วแต่เฮียครับ พอดีผมก็ ผมก็สำรอง ตอนนี้ผมเฮ็ดฝั่งทางเทิงจนสุดมาฮอดป่ายางครับ เลาะเลาะไร่มันทางเทิง
เอาไว้พ้อกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้องจะได้ไปเช็ครถอัดฟงอัดเฟืองไว้นะครับ ครับไปขับรถเกี่ยวให้พี่น้องทางบ้านซื้อรถใหม่
บ่ทันได้ครับ
บ่มีไผเฮ็ดให้ว่าซั้น
แต่มันก็สิรวมเบิด